และนี่คือเครื่องบันทึก NVR ซี เอช X5S จากแบรนด์ EZVIZ ตัวเครื่องสีดำวัสดุทนทานระบายความร้อนได้ดีค่ะ ตัว NVR รุ่นนี้นะคะ มีระบบรองรับ ONVIF ค่ะ สามารถรองรับกล้องที่มีระบบ ONVIF ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกับเครื่องรุ่นนี้ได้เลย และอีกทางนะคะยังมีระยะการส่งสัญญาณ Wi-Fi ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชัน Support H จุดสองหกห้า Video Technology นะคะ เพื่อการบีบอัดไฟล์ให้ภาพนะคะคมชัดคงเดิม ตัวเครื่องบันทึกรุ่นนี้นะคะ สามารถรองรับฮาร์ดดิสก์ได้ หนึ่ง ลูกนะคะ สูงสุดถึง แปด เทราไบต์เลย และใครนะคะที่สงสัยว่าการใช้ NVR ตัวนี้นะคะ มันจะดีกว่าการใช้ SD card ยังไง เดี๋ยวคิมพาไปดูค่ะ เพราะว่ารองรับฮาร์ดดิสก์ได้นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้นานกว่า SD card เลยค่ะ ช่วยป้องกันเรื่องการโจรกรรมค่ะ สมมุติว่าถ้ากล้องเรานะคะ ใส่ SD card เวลาโจรมาทำลายกล้องเราพัง มาทำลาย SD card พังข้อมูลก็จะหายไปเลยค่ะ เพราะว่ามีระบบบีบอัดไฟล์นะคะทำให้คุณภาพภาพนั้นคมชัดกว่าการใช้ SD card ค่ะ ในส่วนของหลังเครื่อง NVR รุ่นนี้นะคะ นับจากขวามือของคิมนะคะ ก็จะมีปุ่ม Reset ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ช่องเสียบสาย HDMI นะคะ เวลาเราต่อจอจะได้คุณภาพภาพที่คมชัดขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีช่องเสียบสาย วี จี เอ ช่องเสียบสาย แลน นะคะ ที่เชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์อินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็จะมีช่องเสียบอะแดปเตอร์ มาในส่วนของการติดตั้งนะคะ คนที่จะติดตั้งต้องมีความรู้พื้นฐานเบื้องต้นกับการติดตั้งกล้องวงจรปิดค่ะ เพราะว่ากล้องที่ใช้จะเป็นระบบ ไอ พี นะคะจำเป็นต้องดึงวงแลนของตัวกล้องเข้ามาหาตัวเครื่องบันทึกเครื่องนี้ค่ะ และใครนะคะที่สนใจอยากจะติดตั้งแต่ว่ายังไม่มีสินค้านะคะ หรือว่าทีมช่างที่ผ่านการอบรมได้มาตรฐานค่ะ ทางบริษัทเรานะคะ มีครบจบที่เดียวเลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิมด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะคิมขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย